สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ แต่เช้าเลยฝนตกตั้งแต่ตีสามนะคะ แม่คำแก้วก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเล่นขี้โคลนนะคะ เล่นขี้โคลน แม่คำแก้วของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ข้างในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะก่อน คิดถึงแม่แก้วเลยลูก อ๋ออ๋อคิดถึง เดี๋ยวแม่แก้วไปอาบน้ำก่อนนะคะ วันนี้แม่แก้วเล่นโคลนเยอะมาก ต้องไปขัดที่ก๊อกใหญ่ ต้องเอาไปขัดก่อนนะคะ งั้นไม่ได้ ตัวแม่คำแก้วนะคะ เหมือนช้างเผือกเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวแม่มานะคะ เดี๋ยวแม่แก้วมา จะดมหานะคะ จะดมหา คราง คิดถึงนะคะ คิดถึงแม่คำแก้ว ตอนเช้าๆนะคะ ถ้าต่างคนต่างอยู่แล้วก็แล้วกันไปนะคะ แต่ถ้า ได้อยู่ด้วยกัน ถ้าได้อยู่ด้วยกันปุ๊บนะคะ จับแยกก็จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้ แม่อาบน้ำก่อน แม่คำแก้วตัวขาวจั๊วะเลยลูก โดนฝนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาบน้ำแป๊บหนึ่ง อะไรจะคิดถึงขนาดนั้นลูกเอ้ยแป๊บเดียวเอง <laughs> ความรักความผูกพันนะคะสองเชือกนี้นะคะจะประมาณนี้นะคะทุกๆวัน คิดถึงคิดถึงแม่คำแก้วนะคะแม่คำแก้วไปอาบน้ำเพิ่งมา อารอนานนะคะรอนาน ก็จะคิดถึงกันประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะยายก็ต้องฝากแม่ๆอีกนะคะวันหนึ่งนะคะเพราะว่าผลไม้เหลือนะคะเหลือ แล้วของท่านนะคะที่จองเมื่อวานนะคะที่ยายไม่ได้ป้อนให้นะคะเหมาเมื่อวานสิบเอ็ดตะกร้านะคะยายยังไม่ได้ป้อนให้นะคะ ยายจะมาป้อนวันนี้นะคะให้ดูนะคะ โหสถานที่นะคะก็จะเฉอะแฉะเป็นธรรมดานะคะช้างก็จะเล่นโคลนเป็นธรรมดานะคะเป็นธรรมชาติของช้างนะคะ อ่านี่เจ้าโชคชัยนะคะถ้าไม่มีสับปะรดนะคะไม่มีหญ้าก็จะเดินประมาณนี้นะคะเดิน ฝนตกมาแล้วก็จะแฉะนะคะ ยายก็ต้องขอชี้แจงอีกครั้งนะคะนี่คือหลักนอนของน้องนะคะก็ต้องผูกน้องสองขานะคะ กันน้องหลุดกันน้องไปเที่ยวนะคะ <laughs> เที่ยวไม่ดีนะคะมีแต่สายไฟ บ้านเรือน อ่ามันนะคะมันสำปะหลังนี่ก็ทานเยอะก็ไม่ดีนะคะ ถ่ายออกเลือดเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็กันน้องหลุดนะคะก็เลยต้องมัดสองขานะคะยายก็จะชี้แจงทุกคลิปนะคะที่ถ่ายให้ดูน้องโชคนะคะเพราะฉะนั้นก็ ต้องป้องกันไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวน้องเองและทรัพย์สินนะคะ วันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะคะว่าตอนเช้าๆเป็นยังไง หลักนอนน้องโชคนะคะฝนตก ก็จะประมาณนี้ค่ะน้องโชคจะเดินแบบนี้นะคะนี่ยามว่างนะคะเดินแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะถ้าเราไม่ใส่สองขานะน้องหลุดหลุดได้นะคะเนี่ยเดินเดินเดินตลอดนะคะ อ่า อาจารย์โชคชัย จะเดินเป็นจงกรมนะคะเดินเป็นจงกรม แล้วหนูจะเดินทำไมน้องโชคแล้วหนูจะเดินทำไมลูกฮะเดี๋ยวพ่อจะพาไปเข้าหลักละ ออกจากตรงนี้แล้วแฉะมากเลยอ่าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแม่ก่อนจีเดี๋ยวให้กินอ้อยเร็วๆสวัสดีครับ ไม่หวัดดีเลยงั้นแม่ไปละอ่าคุณยายก็จะขอจบคลิปก่อนนะคะ
ครับเลย ครับสวยๆครับ
อ่า ไปดูครับก่อน
ดัง เอาดัง เออ
อ่าก็จะประมาณนี้นะคะลูกชายคนเล็กก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้กำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆช่องพังแม่คำแก้วของเราด้วยนะคะ วันนี้ยายก็มาถ่ายให้ดูนะคะสามเชือกเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความช่วยเหลือนะคะวันนี้คุณยายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ